สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า เจอกันอยู่สวนคือเก่าคือเดิม โอ้ย คัน ฝนตกเมื่อวานฝนตกแห้งแห้ง ตื่นมาวันนี้ซุ่มซ่ำ เสียงนกเสียงกาเสียงหนูเสียงแมว ฮ้องมันอากาศเย็น มันอากาศดี อากาศเย็นอากาศดี โอ้มะเงาะต้นนี้บ่เป็นเด้อปีนี้ มะเงาะต้นนี้คือบ่เป็นปีนี้ โอ้ยหกแท้ๆบ่มีเวลาตัดหญ้าเลยคุณตา ไถนาอยู่อืดๆ ไถนาอยู่อืดๆ โอ้ยมะม่วง ดกหลายกิ่งจนจ้อง ดกหลายกิ่งจนลิ มะม่วงมะม่วง เก็บของไปตลาดคือเก่า เก็บของไปตลาดคือเก่าคือเดิมมันติดอยู่บ่นี่ มังคุดติดอยู่บ่ มังคุดติดหรือเปล่าเอ่ย โอ้ยมักไฟ มักไฟพิลึกพิลือ โห มักไฟ ดกคัก เป็นตะเงาพู เป็นตะกกพู ปาดโต ไฟ ไปดูมังคุดกันดีกว่า มังคุดสุกแล้วบ่ มังคุดพอนลินสุกแล้วมังคุด มังคุดคุณยายสุกยัง โอ้ยต้นนี้ดกนำ ดกได้ต้นนี่ แก่แล้วแก่แล้วยังบ่สุก รุ่นแรกมันนี่แก่แล้วได้นี่นี่ หน่วยใหญ่แก่ละ มังคุดมังคุดโอ้ย มีหน่วยสุกแล้วบ่ที่มันเป็นก้อนๆนะ เหมือนแนมขึ้นไปดำคลืออยู่บ่ เบิ่งดู รุ่นแรกก็มีได้ของยายฮะ รุ่นแรกก็มีนะแต่ยังบ่สุก ยังไม่สุกยังไม่สุก ยังบ่สุก โอ้ยหมกม่วงแก้วดกขนาด ปีนี้มันผลไม้ดกได้ปีนี้เนาะ โอ้ย ยากมันหก มันหกมันหกมันหก โอ้ย ปอกแปก ต้นนี้เป็นลูกเดียวมั้งต้นนี้ ต้นนี้เป็นลูกเดียวบ่ อืม หน่วยใหญ่ เป็นหน่วยเดียวก็ยังบ่สุก มันเป็นลาบ่ เออเออ ตกหลุม คุณเสือไอเสือคุณเห่าอะไร มะม่วงก็หล่นเต็มอยู่ เลาะสวนแต่เช้าเลาะสวนแต่เช้าแดดก็แดด ฮ้อนก็ฮ้อน โอ้ยสิได้ยายว่ามักอันน่ะสุก ยายว่ามักมีสุก หน่วยได้สุก เอ้ยหอมอีหลีเออสุกอีหลีสุกคามือเลยสุกคาต้นเลยเนี่ย หอม หอมมักมีสุกหอม เนื้อแน่นแน่นเนื้อหนาพิลึก เนื้อหนาเนื้อหนา เนื้อหนาสิพาไปกินหมากลิ้นจี่ พูดนะอ๋อหมากลิ้นจี่ นี่ลิ้นจี่ ลิ้นจี่สวนคุณยายนะคะ ลิ้นจี่สวนคุณยายนะคะ ลิ้นจี่สดจากสวนเลย กินบ่กินบ่ดกขนาดโผอยู่ข้างใต้พู นี่คุณยายเอาไปขายแน่แล้วได้เนี่ย คุณยายเอาไปขายแน่แล้ว หวานอืม อืมหวาน เอาไปขายจากโหลบ้างมั้ง อืม อืมเดี๋ยวมาตัดไปขายบักหลายเนาะ โอ้ ไปแล้วน้ำเต็ม น้ำเต็มถังไปปล่อยน้ำสักก่อน น้ำเต็มถังคุณยายบ่อยู่คุณยายไปหาเลาะเห็ด เขาว่าเห็ดพอออก อืมหวานเป็นหวาน หวานอีหลี ลิ้นจี่ อืม เสียงน้ำเต็มถัง มันแดดแต่เช้ามันก็เลยได้น้ำหลาย โซลาร์เซลล์มันแทบ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้าแลนก่อน แลนไปปล่อยน้ำก่อนถังน้ำดัง โซลาร์เซลล์ทำงานแต่เช้าเลย คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย